สวัสดีพี่ๆทุเรียนครับ สวัสดีอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่เดียวครับ
หยุดร่วงหยุดท็อปหยุดเน่าคอดินนะครับพี่ๆวันนี้ผมเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผมนักวิจัย N คีเลต P คีเลตและ K คีเลตมาพูดคุยกับพี่ๆในประเด็น ทุเรียนเป็นลูกแล้วร่วงอาจารย์ครับ
อ๋อครับ
แล้วเป็นไฟทอปเทอร่าฟิวซาเรียมราสีชมพูเน่าคอดินนะครับผมพี่ๆที่เคยใช้คีเลตของเรามานะครับตอนนี้ทุเรียนเก็บเกี่ยวผลผลิตไปบ้างแล้วบางสวนโดยเฉพาะภาคใต้ก็ยังอยู่บนต้นอยู่ครับอาจารย์
ครับ
จะเก็บกันไปต้นเดือนกรกฎาก็จะเริ่มเก็บกันนะครับผมปัญหาที่เจอกันขนาดนี้ก็คือลูกร่วง
อืมจริงจริงๆมันน่าเสียดายเนาะพี่เดียวเนาะ
ครับผม เสียดายครับเพราะว่าทำกันมาอย่างดีแล้วไปเจอรา
บางทีลูกใหญ่ลูกเกือบจะโลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร่วง
ครับครับผม ทีนี้พี่ๆหลายคนจะมีคำถามมาเยอะครับว่าเราจะใช้อะไรในการจัดการปัญหานี้
คือจริงๆเนี่ย
ครับ
มันมีในส่วนสองส่วนเลยเนาะก็คืออาการเริ่มแรกของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการติดเชื้อรานะครับ ในส่วนของตามลำต้นที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นราสีชมพูไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเฉพาะจุดเยิ้มออกมานะครับ
ครับผม
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเน่าคอดิน
อันนี้เป็นปัญหาเชื้อรานะอาจารย์
พอเกิดอาการพวกนี้ครับ
ครับ
ต้นทุเรียนเนี่ยเขาจะสละลูกเลยเพื่อรักษาตัวเอง
สลัดลูก
ไม่ว่าจะลูกขนาดไหนนะครับเขาต้องสละทั้งหมดเพื่อรักษาตัวเองก่อน
ครับ
อันนี้คือธรรมชาติของต้นไม้
อ่า
โดยเฉพาะต้นทุเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าการผลิตทุเรียนมาหนึ่งลูกเนี่ย มันต้องใช้ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสะสมอาหารไม่ว่าการสร้างโปรตีนการสร้างน้ำตาลนะครับ
ครับ
เพราะว่าทุเรียนเป็นส่วนที่มีทั้งในส่วนของตัวไขมันน้ำตาลนะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็โปรตีนอีกนะครับเพราะฉะนั้นพอมันเกิดอาการนะครับเกิดการติดเชื้อโดยเฉพาะในส่วนของรากเน่าโคนเน่า
อ่า ครับ อ่า
นะครับ มันอยู่ในดินพี่เดียวมันมองไม่เห็น
อยู่ในดิน
มันอยู่ในดินเชื้อพวกนี้มันขึ้นมาจากในดินทั้งหมดเลย
ครับ อืม
นะครับมันอยู่มานานสองนานแล้วครับอยู่ในสวนเรานานแต่บังเอิญว่าอากาศเหมาะสมความชื้นเหมาะสมมันขึ้นมาตอนนั้น
ครับครับ อ่า
ทุเรียนมีลูกปุ๊บทุเรียนสลัดลูกเลย
สลัดลูกเลยเป็นปัญหาใหญ่นะครับอาจารย์
ครับ ถูกต้องครับ
ลำพังราคาก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุเรียนก็จะมาร่วงอีกอันนี้จะอันนี้หน่อยนะครับผม
ดู ครับเราก็เลยหาแนวทางในการแก้ปัญหา
อ่าอ่า
นะครับก็คือการใช้ในส่วนของ Product ที่เป็น Product นวัตกรรมนะครับ
อ่าครับ
2 step พี่เดียว
อ่า
1ล้างลำต้นล้างโคนต้น
อันนี้ คำว่าล้างนี่คืออะไรคือฆ่าเหรอครับ
ฆ่า
ฆ่าให้ตายหมด
ครับฆ่านะครับเอามันให้อยู่
อ่า
ครับหลังจากนั้น อันที่2นะครับหลังจากล้างเสร็จ ปล่อยตัวดี
สอง step
2 step
โอเคครับผมผมขออนุญาตแนะนำพี่ๆเลยนะครับผมล้างที่อาจารย์ว่านั้นก็คือ X1 ขวดนี้นะครับพี่ๆอันนี้คือ X1 ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ชื่อเต็มเขาคือ Nava X1 นะครับพี่ๆเราเรียกกันสั้นๆว่า X1 นะครับผม
ครับ
ตัวนี้คืออะไรทำไมถึงล้างเชื้อราพวกนี้ได้
ตัวนี้คือ silver คือเงิน
แร่เงินที่ใช้ทำเครื่องประดับ
แร่เงินนะครับเราสกัดมาเป็นนาโนขนาดเล็กมากนะครับบวกกับโอลิโกเมอร์นะครับซึ่งโอลิโกเมอร์ก็เป็นอาหารของพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาลงไปใต้ดินปุ๊บเนี่ยนะครับตัว
อ่า อ่าฮะอ่า อ่า
silver เนี่ยจะเข้าไปทำลายเชื้อรานะครับโดยเฉพาะในส่วนของไฟทอปเทอร่านะครับฟูซาเรียมที่เป็นปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่า
อ่า อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราอัดลงไปนะครับในดินนะครับ
อ่า
เราก็จะบล็อกในส่วนของการเจริญเติบโตของเชื้อราพวกนี้
แล้วราสีชมพูข้างบนได้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับใช้ฉีดพ่นผสมอัตราส่วนสัก
1 ต่อ 800ได้เลย
1 ต่อ 800ถูกต้อง
ตัวนี้นะครับพี่ๆ
ครับ
ที่อาจารย์ว่าเนี่ยไฟท็อปฟิวซาเรียมราสีชมพูราอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเวลาเราใช้อันเนี้ย เชื้อราที่ดีจะตายด้วยไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเชื้อราที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ปรปักษ์ของมันเนาะ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเชื้อราที่ดีเนี่ยมันจะแสดงอาการตอนที่มันมีความสุขเนาะแต่ตอนนี้มันกำลังเป็นโรคอยู่นะแสดงว่าเชื้อราที่ดีมันไม่เหลือละ
อ่า ก็คือจั
พี่เดี๋ยวเข้าใจไหม
ดการล้างเรียบเลย
ไม่ใช่มันคือล้างใหม่หมด
โอเคนะครับผมอันนี้คือ X1 ที่จะใช้จัดการ
ครับ
ทีนี้อัตราส่วนการใช้แล้วก็วิธีใช้ยังไงครับ
จริงๆผสมอัตราส่วน1 ต่อ 800
1 ต่อ 800นะพี่
ใช้อยู่ 2ส่วนส่วนที่1ก็คือฉีดลำต้นพุ่มใบ
กิ่งก้านใบลำต้นเอาโชคนะอาจารย์นะ
ถูกต้องถูกต้องฉีดให้โชค
ถ้าทุเรียนมีลูกนี้ผมฉีดใส่ลูกเลยได้ไหม
ไม่เป็นปัญหาฉีดได้เลย
มีสารตกค้างไหม
ไม่มีครับไม่มี BY2 ไม่มีครับ
แคส เมียน BY2 ไม่มี อันนี้คือ X1 นะพี่ๆ
ครับ
ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือ1 ต่อ 800
ถูกครับ
ฉีดพ่นกิ่งก้านใบลำต้นเอาโชคก่อน
ครับครับหลังจากนั้นเราจะต้องมากำจัดเชื้อที่มันอยู่ในดินใต้ดิน
อันนี้ที่อยู่เลย
ครับ ครับเราต้องอัดลงไปในดิน
วิธีอัดนะครับพี่ๆอันนี้คือขออนุญาตอาจารย์นะครับ
ครับ
ตัวนี้คือด้ามฉีดพ่นลงดินปักลงดินอย่างนี้นะพี่นะ
ครับ
ปักลงดินแล้วก็เราก็ตัวบีบมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ฉีดเยอะไหมครับอาจารย์ที่เราจะปักลงดินนะฮะ
จริงๆเนี่ยก็คือปักลงดินรอบโคนต้น
รอบโคนต้น
ปริมาณขึ้นอยู่กับทรงพุ่ม
ขนาดต้นทรงพุ่มของเขา
ถูกต้องครับยิ่งทุเรียนอายุมากๆก็ยิ่งทรงพุ่มใหญ่
ครับ
นะครับก็ยิ่งต้องปักรอบโคนต้นให้เยอะ
ถ้าเป็นปกติที่เราแนะนำเนาะอาจารย์ก็ถ้ารอบโคนต้นนี้ก็คือ 7-8 รู
ถูกต้องครับ
รูละประมาณ5 ลิตรนะพี่ๆหลังจากที่เราผสม1
ครับ
ต่อ 800เมื่อกี้ฉีดพอเราฉีดใบเสร็จแล้วก็มาปักลงดิน
ครับ ครับ
คลิปที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมคือสวนที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับผมที่ใช้ปักลงดินคลิปที่เห็นตรงนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้แบบนี้
คือจริงๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราคิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินโดยเฉพาะพี่เดียว
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานเนี่ย เกษตรกรอาจจะยังไม่คุ้นเคย
อ่าอ่าอ่า
นะครับแต่ถ้าเปิดใจใช้งานปุ๊บเนี่ยจะพบว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไร
อ่าแล้วผมฉีดพ่นกี่ครั้งมันจะหยุดร่วงให้ผมได้ไหม
สองครั้งจะหยุดร่วงครับ
สองครั้งนะพี่
ครับ
ระยะห่างครับ
ห่างกัน7 วัน
7 วัน
ครับ
ฉีดข้างบนแล้วก็ปักลงดินข้างล่างแล้วก็7 วันเอาอีก
ครับ
ฉีดข้างบนแล้วก็ปักลงดินข้างล่างใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับก็จะหยุดสังเกตอาการของต้นทุเรียนเนี่ย
อ่า
ทุเรียนที่ฟื้นคือจะหยุดร่วง
การร่วงได้
หยุดร่วงครับจะเห็นชัดเลยหยุดร่วงแล้ว
อ่า
ใบจะเริ่มตั้งเนาะ
อ่า
ครับก็คืออาการของ
เริ่มสดชื่นแล้ว
ใช่อาการของทุเรียนก็คือเริ่มสดชื่นเริ่มกินอาหารได้
อ่า อ่าตัวนี้นะครับ X1 ทีนี้พอหลังจากที่เราทำสองครั้ง
ครับ ครับ
ถ้าบางสวนถ้าเขาเป็นหนักนี่อาจจะมีสามมีสี่ไหมอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยมันได้ถึง3 ครั้ง นะครับหรือ4 ครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า
อยู่ที่อาการมันเนาะอาจารย์เนาะ
อาการมันหนักอาการมันหนักขนาดไหน
อยู่ที่อาการมันนะครับพี่
แต่เท่าที่เราลงไปทำมาโดยเฉพาะในส่วนของความชื้นเยอะๆอย่างที่สวีที่ชุมพรเนาะพี่เดียวเนาะ
อ่า ครับ
เราก็ไปเจอว่าเขาใช้แค่2 ครั้งนี่ก็เอาอยู่ละ
อืมอืม
ลูกจากลูกใหญ่ๆลูกที่เคยร่วงเนี่ยตอนนี้ก็คือมันยังรักษาลูกไว้ได้ละ
อ่า เป็น
หากินได้ละ
เป็นอย่างนี้นะพี่ก็ดีกว่ามันร่วงนะครับผมมันร่วงนี่คือโอ้โหเราทำมาตั้งนานนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ ครับอีกนิดนึงเราคลีนมันก่อนเนาะเราล้างมันแล้วนะครับ
อ่า
step ถัดมา
อ่า
เราจะต้องปล่อยตัวดีลงไป
หมายถึงจุลินทรีย์ดี
ถูกต้องครับอันนี้สำคัญ
ที่เมื่อกี้เราฆ่ามันตาย
ถูกอันนี้คือจุลินทรีย์ที่แย่
เราล้างมันไปหมดแล้ว
ครับ
<laughs> เออ
มันคือจุลินทรีย์เท่าเจ้าถิ่นที่อยู่นานแล้วพี่เดียว
อ่าอ่าอ่า
พอจุลินทรีย์พวกนี้มันโดนล้างออกไปเสร็จปุ๊บเราต้องปล่อยจุลินทรีย์ตัวดีลงไปแทน
เชื้อรานี่ก็เป็นเขาเรียกจุลินทรีย์
ถูกต้องครับ
เชื้อราก็เป็นจุลินทรีย์อย่างหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เราก็ต้องปล่อยตัวดีอันนี้จะเป็น ซูเปอร์ไฟเป็นจุลินทรีย์5สายพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
มีอยู่5ตัวนะครับ
มีอะไรบ้างครับผมในนี้
เราเรียกว่ามันว่าสารเสริมเนาะนะครับ
สารเสริม
ตัวสารเสริมพวกนี้นะครับที่เรารู้จักกันอยู่ก็คือมีไตโคเดอร์มาบาซิลัสซับซิลิสนะครับไมโครไรซานะครับ
ครับ อ่า แซคคาราไมด์ด้วย
มีเซคารามายและสุดท้ายมี แลคโตบาซิลัส
5ตัว
ครับ
มันไม่กินกันเหรอครับอยู่ในซองเดียวเนี่ย
การพัฒนานวัตกรรมทุกวันนี้เราสามารถเอาไปใส่ในสปอร์แล้วให้มันอยู่ต่างคนต่างอยู่แล้วมันออกมาเจอปุ๊บเนี่ยมันมาเจอกับศัตรูมันก็จะทำลาย
มันที่ผมว่าเพราะมันอยู่ในสปอร์มก็เลยไม่กินกัน
ถูกต้องครับถูกต้อง
การใช้งานนี่ต้องแช่น้ำก่อนไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราแช่น้ำไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับให้มันแตกตัว
2-3 ชั่วโมงอย่างนี้นะอาจารย์นะ
2-3 ชั่วโมงครับ
ถุงนี้ได้น้ำ1,000 ลิตรนะครับพี่ๆหนึ่งถุงนี้1 กิโลผสมน้ำได้1,000 ลิตร
ครับ
วิธีใช้คือเอาใช้กับด้ามปรับอันนี้
อัดลงไปเลย
ด้ามปักอันนี้นะพี่ๆ
ครับ
ปักลงดินอย่างนี้นะครับผม เหมือนกับที่เราทำกับ X1
X1 ถูกครับถูก
เหมือนกัน ใช้กี่ครั้งอาจารย์เราปล่อยจุลินทรีย์ดีเนี่ย
จริงๆจุลินทรีย์เนี่ยควรจะปล่อย2 ครั้ง
2 ครั้ง
นะครับเหมือนกันเลยครับ
2 ครั้ง
ครับจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะครับพี่ๆลดการหลุดร่วงหลุดท็อปหยุดท็อปหยุดเน่าคอดิน
โอ้พี่เดี่ยวจากที่เราไปมาเนี่ยนะครับเกษตรกรที่มีปัญหาเยอะมากก็คือ ทุเรียนที่อายุมากขึ้น
อ่า
10 20 ปี 30 ปี
อ่า
เราพบว่าโอ้โหทุเรียนกลุ่มนี้เป็นทุเรียนที่น่าเก็บไว้เพราะว่าหนึ่งทั้งทรงพุ่มทั้งอะไรทุกอย่างทั้งรากเขาได้ใหญ่มาก
ครับ
นะครับแต่มาเจอเรื่องของรากเน่าโคนเน่านี่แหละท
อ่าอ่าอ่า
ี่เป็นปัญหานะครับถ้าท่านเปิดใจนะครับท่านจะรู้ว่าวิธีการรักษาที่เรากำลังนั่งทำกันอยู่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
นะครับเป็นวิธีที่ เราค้นพบและยังไม่มีใครทำมาก่อน
นะครับพี่ๆพี่ๆหลายคนที่ เห็นด้ามปักที่ผมถือเมื่อกี้นะครับผมถ้าพี่ๆหาที่ไหนไม่ได้บอกนะครับมีนะครับผมขออนุญาตอาจารย์บอกพี่ๆแป๊บนิดนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่ๆที่ถ้าซื้อเป็นขวดเดียวนะครับพี่ๆตัว X1 นะครับอันนี้พี่ๆถ้าจะซื้อด้ามปักนี้ซื้อได้นะผมด้าม300กว่าบาทเดี๋ยวราคาใส่ไว้ที่ให้ที่คอมเมนต์ให้นะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยถ้าพี่ๆซื้อเป็น1แกลลอนอันนี้จะแถมให้พี่ๆไปใช้งานฟรีเลยนะครับผมเอาไปใช้งานตามรูปภาพวิธีการใช้นะครับผมตามรูปภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้นะครับพี่ๆสำหรับการใช้งาน X1 และจุลินทรีย์ซูเปอร์ไฟในการลดการหลุดร่วงของทุเรียนนะครับผมหยุดไฟท็อปหยุดฟิวซาเรียมหยุดเน่าคอดิน
ครับ
ครับผมอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมให้พี่ๆชาวสวนทุเรียนตอนนี้ไหมครับ
ก็ก่อนอื่นต้องบอกกับชาวสวนทุเรียนเราอะนะครับว่า
ครับ
จริงๆหลังจากที่เราได้ลงสำรวจแล้วก็ลงเก็บข้อมูลในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียน
อ่า
โรคทุเรียนทั้งหมดแล้วเนี่ย
อ่าครับ
เราพบว่าวิธีการทำงานนะครับวิธีการทำงานที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นวิธีการที่1สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง
อ่า
นะครับมันมีเหตุผลหมดเลยครับบางคนถามผมว่าอาจารย์ทำไมเอา silver ลงไปก่อนเราต้องการ clean ก่อนเพราะถ้าไม่ clean มันปุ๊บเนี่ยจุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนี่ยมันอยู่ในสวนของเกษตรกรมาเป็น10
อ่า
ปี 20 ปีพี่เดียว
มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ถูกมันมีความแข็งแรง
มันแข็งแรงครับ
ต่อให้พี่เดียวปล่อยจุลินทรีย์ปล่อยสารเสริมเข้าไปแค่ไหนก็ตาม มันก็สู้จุลินทรีย์เจ้าถิ่นไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้อง clean มันก่อน
ต้องล้างมันให้มันสะอาดก่อน
ล้างมันก่อนครับเรา
แล้วค่อยปล่อยตัวดีลงไป
ถูกต้องเราคิดมาหมดแล้วพี่เดียว
หลักการคืออย่างนี้นะครับพี่ใช่ไหมครับถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
หลักการคืออย่างนี้ล้างไอ้จุลินทรีย์ที่มันไม่ดีให้ออกไปก่อนแล้วก็เติมจุลินทรีย์
ครับ
ดีเข้าไปนั่นเอง
ครับวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ถูกดัดแปลงมาจากการใช้งานหลายๆ
อ่า
ครั้งหลายๆหนแล้วเราเก็บข้อมูลในเชิงวิจัยมาค่อนข้างจะเยอะ เราถึงได้รู้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือการอัดลงไปบนดินเพราะในดินเนี่ย
อ่า ยิงลงไป
ถูกต้องในดินเนี่ยมันเป็นแหล่งรวมของไฟทอปเซราฟูซาเรียมทั้งหมด
ใช้เครื่องเมื่อกี้ วิว อยู่ในนั้นหมดที่อยู่มานะอาจารย์นะ
ถูก ต้องครับถูกต้อง
นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆชาวสวนทุเรียนนะครับผมที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันลูกยังอยู่บนต้นอยากไม่ให้หยุดการหลุดร่วงของมันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับพี่เดียวครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ